เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเก้า มีนาคม MR.MARK อายุ หกสิบสาม ปี สัญชาติอังกฤษ ได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจโทมานะศักดิ์ พลเยี่ยม หลังตกเป็นเหยื่อของกลุ่มชาวต่างชาติ ที่เข้ามาหลอกขายสินค้าในราคาที่สูงเกินจริง โดยได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่า ในขณะที่ตนเองเดินออกจากศูนย์การค้าเพื่อจะไปหาเพื่อน และได้เดินทางมาทางถนนสายสอง ไปทางพัทยาใต้ ก็ได้มาพบเจอกับชายชาวต่างชาติ ไม่ทราบชื่อ จำนวนสองราย และหญิงไทยไม่ทราบชื่ออีกหนึ่งราย บริเวณตลาดไนท์บาซ่า จากนั้นทั้งสามคนได้เข้ามาพูดคุย บอกว่าตนเองนั้นอ้วนเกินไป พร้อมทั้งนำเสนอขายยา โดยให้ซื้อน้ำผึ้งจำนวนสองขวดที่ร้านสะดวกซื้อ หลังจากนั้นจึงได้พากันไปที่ร้านขายสินค้าของผู้ก่อเหตุ ซึ่งไม่ทราบชื่อ ภายในซอย สิบสามทับสอง พัทยา จากนั้นบุคคลทั้งสามก็พูดคุยถึงตัวยาและสรรพคุณ อ้างว่าเป็นยาบำรุงร่างกาย ช่วยลดน้ำหนักหน้าท้อง พร้อมทั้งผสมสมุนไพรอะไรก็ไม่รู้ ภายในขวดน้ำผึ้ง และเสนอขายในราคา สองหมื่น บาท พร้อมกับบอกว่าต้องซื้อนะ MR.MARK จึงได้หลงเชื่อ และซื้อสินค้าดังกล่าวมาจากบุคคลนั้น พร้อมทั้งได้พา MR.MARK ไปกดเงินเพื่อชำระสินค้า ต่อมา MR.MARK ผู้เสียหายได้ติดต่อไปหาแฟน แล้วบอกกับแฟนว่ากดเงินไปซื้อยาลดความอ้วน และอาจจะถูกหลอกเงิน จึงให้แฟนเดินทางมาหา พอแฟนมาถึงก็พบว่าถูกหลอกแล้ว จากที่ตรวจสอบว่าสินค้าดังกล่าวไม่ได้มีสรรพคุณตามที่ถูกกล่าวอ้าง และมีราคาแพงเกินความเป็นจริง จึงเชื่อว่าถูกหลอกลวง ทำให้ได้รับความเสียหาย จึงได้พากันเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน และให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน พร้อมผู้เสียหายลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ ซึ่งพบว่าร้านดังกล่าวปิดประตู ไม่มีใครอยู่ เจ้าหน้าที่จึงสอบถามร้านข้างเคียง ซึ่งก็ได้ติดต่อเจ้าของร้านให้ เพื่อมาพูดคุยกับผู้เสียหาย พอเจ้าของร้านมาพร้อมกับกลุ่มต่างชาติ ก็ได้มีการพูดคุยกัน ซึ่งก็ได้ตกลงกันได้ และได้นำเงินมาคืนให้กับผู้เสียหาย และต่างคนก็ต่างไป
ที่ร้าน อ่า
แต่ที่ว่าแนะนำก็เป็นน้ำผึ้งก็ราคาหนึ่งแต่ถ้าเป็นตัวยาสมุนไพรก็จะอีกราคาหนึ่ง
อืมมีลูกค้าหลายรายไหมที่โดนแบบเนี้ย
ก็คิดว่ามีหลายรายเพราะว่าเคยมีกรณีที่มามีเรื่องกันก็เยอะ
ราคาเท่าไหร่พี่ที่เขาเอาไปนำไปขายอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าที่ขายอะขาย เท่าไหร่นะคะ
อืม
แต่ก็รู้ประมาณนี้แหละว่าเหมือนเขาจะไปดักลูกค้าแล้วก็พาเข้ามา
อ๋อ
ถ้าลูกค้าหลงเชื่อก็จะแบบจะซื้อ แต่แล้วแต่ราคาว่าเขาจะซื้อหกพันเจ็ดพันหรือหลักหมื่น
อืม แล้วลูกแล้วลูกค้าร้านพี่เคยโดนไหม ลูกค้าแขก
ไม่เคยแต่เขามาเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบนี้แบบนี้
อ๋อ
แต่เขาไม่ซื้อไง
อ๋อโอเค
แล้วก็ใส่ให้แกค่ะ
อ๋อใส่ใส่
ใช่ แล้วเขย่าแล้วก็ให้แก พอเขย่าเสร็จบอกว่า ช เธอให้เงินฉันมา เขาจะซื้อยาของแกไป สี่หมื่นหนึ่ง
อ๋อ
Took me to the seven Eleven first to buy the
เนี่ย
แล้วเขา
honey.
แย่เธอ
แล้วเขาได้จ่ายไปเลยครับหรือว่าเขาพาไปกด
เขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงินสดค่ะ แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่า
อ่า
ถ้า ไม่ได้ เพราะเธอซื้อของฉันแล้ว เธอต้องจ่าย เขาก็บอกเขาไม่มี
อ๋อ
เขาบอกงั้นเธอมีแบงก์ไหม เขาก็พา
อ๋อ
พาเนี่ยไปที่แบงก์เลย
อ๋อเขากดตังค์
ให้ไปกดเงินให้